ใหม่สูงคาใหม่สูงผมจะมาตอนพี่น้องคาเหนือออนไลน์ดังหมดดังเสียงที่เข้ามาปันแห้งตัววิดีโอขาวตีตั้งช่อง YouTube เกี่ยวใจในขณะอำนั้นก็ตีตั้งเพจเพจผู้ขาวตั้งหู้อยู่ในมือเฮาในขณะเอาค่ะในวันเมื่อในก็มาฮบมาทบกัน ในตอนรายการตั้งหูตั้งหันในขณะเอาค่ะตอนตาวันเมื่อในก็ตีเอาลองตั้งเมื่อป่นมาในขณะอันเดียวคาไลลิเพนกันกาล็อกไลใจตื้อยก็ล็อกไลดาวน์โหลดมาใจแอปยูพิคในขณะเอาค่ะอันนี้ก็ตีมาในตอนสองในขณะในตอนสองในก็ตีมาลัดล็อกไลเอาหมายเลขบัญชีเอาคามาเชื่อมต่อกับแอปตัวไหนในขณะแอปแอปยูพิคในในขณะเพราะว่าเอาคาเลยขายของเพราะว่ามีคนมาสั่งซื้ออำนั้นก็เพราะว่าเขาเป็นคนซื้อนั่นกันเนาะเพราะว่าเขาคาเลยสมัครเปลี่ยนในหมวด วี ไอ พี ในเฮาคาได้มีสิทธิ์เฮาคาได้มีโอกาสขนาดเนาะตื้อตั้งเอาของในกะขายอะไรในขนาดเนาะอำนั้นก็เพราะว่าเฮาคาซื้อของมาใจในก็คาได้เงินคืนนั่นขนาดเนาะหนังเฮอเตโอนปันเงินคืนไรนั่นไหนตามบริษัทอยู่พี่กันเนาะบริษัทอยู่พี่เขาในกันเนาะใจเอามันจึงนำว่าหมายเลขบัญชีเฮาคาในกันเนาะมากล่องใส่ดีแอปอยู่พิกในในกันเนาะก็เปิดเจ้านั้นแล้วขาดมารีเพนตัวล็อกไลน์เอาหมายเลขบัญชีคามาเชื่อมต่อจอมแอปตัวไหนในกันเนาะแอปยูพิกในนะคะสังเจอว่าคาดาวน์โหลดอะไรแล้วก็คำใครสมัครเป็น วี ไอ พี เนี่ยก็ไรในกันเนาะแอปตัวไหนแต่เจอว่าเพราะว่าเขามาใจก็เลยเช็คเงินใจกันเนาะมันเป็นแอปดาวน์โหลดฟรีเหมือนกันค่ะเนาะดาวน์โหลดละลายค่ะเนาะแล้วก็มาใจเพราะว่าคาโหลดซื้อของก็ซื้อจังในขนาดเนาะเพราะว่าคำโหลดซื้อเนี่ยก็เพราะว่าคำใครสมัครเป็น วี ไอ พี เนี่ยก็เพราะว่าคำใครขายของก็ค่ะก็อำนั้นก็เพราะว่าคาใครเป็นจึงว่าใครใจของละลายก้อยในขนาดเนาะคาใครปึดใครสมัคร วี ไอ พี เนี่ยก็สมัครก่อนเปียงค่ะเนาะก้อยก็สังเจอว่าคาใครเอาของหาขายเนื้อออนไลน์ทั้งหมดทั้งเสียงขนาดเนาะยาวก่อนนั้นก็ป้อคาซื้อของยาวก็คาใครเงินคืนจะในขนาดเนาะเฮากาก็ได้สมัครอันในราคากาขันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าก่อนในขนาดก็กาตัวแต่ก็มีโปรโมชั่นสี่ร้อยเก้าสิบเก้าในขนาดซื้อในหมวดอันเป็นยูพิกเกอร์ในขนาดซื้อในหมวดอันตีขาวซับเลี้ยงลิ้นในขนาดเนาะยูพิกเกอร์นะมันขนาดเนาะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็เปลี่ยน วี ไอ พี อะไรเหมือนกันในขนาดเพราะว่าคาสมัครเป็น วี ไอ พี เย้าเนี่ยก็ติดปอมาเหมือนจังหนังว่าของอันในในขนาดเนาะจึงขาวซับเลี้ยงลิ้นในขนาดเนาะของอันในเพราะว่าคากาขายอะไรเขาก็ได้ได้กาคอมมิชชั่นกาหืออำนั้นก็เพราะว่าของอันในเขาก็เกี่ยวกับซื้อมาใจเนี่ยก็กำนันตั้งบริษัทเขาดีปัดเงินเขาขึ้นกาหือเนี่ยก็บริษัทเขาดีเอ ลาดนี้นั่นขนาดเนาะติเจียงมาในขนาดเนาะซึ่งหนังเขาซับเลี้ยงในเตียนที่ เขาลาดว่ามีชุนชนอะไรขนาดเนาะก็แปลว่าเขาไปมี รายไหลนั่นขนาดเนาะเพราะว่ามีรายไหลเข้ามาก็มันก็ติมีติหันในขนาดว่าเงินเฮาในมือใน ในปัดในรายกาหือแล้วก็คนที่มาซื้อของกะมีกาหือในขนาดเนาะนี่เป็นเช่นนั้นขนาดนะเพราะว่าเฮาคาสมัครเป็น วี ไอ พี ได้เนาะก้อยก็ว่าป้อคำสมัครเป็น วี ไอ พี ได้มีค่ะนะ นานในมีเนี่ยกันเนาะ เอาค่ะในตอนในก็ขาวแต่เอาลองตั้งลอกลาย เอาปั้นหมายเลขบัญชีของเฮาคาเนี่ยกันเนาะ มาเชื่อมต่อตั้งแอปตัวไหนเนี่ยกันเนาะเอาค่ะลอกลายมันมีจึงอยู่ในเอาค่ะมาเลยเป็นตัวจำกันค่ะเนาะ เอาค่ะกำไรก็ค่ะที่ เข้ามาที่แอปที่เอาค่ะดาวน์โหลดไว้นั่นขนาดเนาะแอปยูพิคนั่นขนาดเนาะ เฮาก็ติ๊กก็ที่แอปเฮาค่ะนี่กันเนาะที่เฮาค่ะดาวน์โหลดมาไว้นั่นเลยค่ะ ไปกำกันเนาะ เอาค่ะในก็ที่เป็นหน้าสินค้าที่ เฮาใครซื้ออะไรนั่นขนาดเนาะเฮาใครซื้ออะไร เฮาใครอย่างก็ก็ซื้อนั่นขนาดเนาะ อยู่ที่เฮาค่ะในขนาดเนาะ มีเจกงเวียวในขนาดเนาะสินค้ามันในขนาดเนาะ มีหลายๆเวียวในขนาดเนาะ ในซัมเดมีเจ้าหนังคาวาในขนาดเนาะมีโปรโมชั่น สี่ร้อยเก้าสิบเก้าในขณะที่อยู่ภายขวามือขาวในในขนาด มันตีใจอะไรสิบอันที่สิบหกถึงสามสิบในขณะตอนตา ตีเป็นอยู่พิกเกอร์ในขณะเนาะอันนั้นก็ตอนตา ตีสมัครเป็น วี ไอ พี ในขณะเนาะ เขาขาก็ตีเข้าตัวกำหนึ่งในขณะเนาะตีเข้าตัวตีในในขณะเนาะ มันก็ตีออกมาปั่นเจในขณะเนาะ มีเจลล้างมือป้าเฮในขณะเนาะสี่ร้อยเก้าสิบเก้านะครับ แล้วก็บกย่อมซบในขณะเนาะสี่ร้อยเก้าสิบเก้า อันเฮ็ดทางเฮ็ดผางด้วยในขณะเนาะ อันใน ในราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าก็เป็น อยู่พิกเกอร์ไรในขณะเนาะเพราะว่าพี่น้องค่ะใครสมัครเป็นอยู่พิกเกอร์นั่นก็ วี ไอ พี ก็ สมัครไรอยู่ในขณะเนาะมันก็ การเดียวกับเป็นอยู่พิกเกอร์แนวค่ะ เขาเตรียมไว้ว่าหนึ่งชอบ คุ้มไหลเงินขึ้นในขณะเนาะแชร์ก็ไหลเงินขึ้นในขณะเนาะไหลค่าคอมมิชชั่นที่เป็นจังได๋กันเนาะจึงว่าเขาขามา เขาขามาซื้อกะขึ้นก็ไหลในขณะเนาะ เพราะว่าเขา จึงว่าเขาไปเลยเป็นยูพิกเกอร์ก็นั้นเพราะว่าเขามาซื้อในเขา ตัวมันมีโปรโมชั่นขนาดเนาะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าในเขากำนันเขาเดี๋ยวได้รับเงินขึ้นสี่สิบ บาทหกสิบหกสตางค์ในขณะเนาะอันนั้นในทางบริษัทยูพิกเขาได้โอนมา ปันค่าขึ้นในกันเนาะ กำแนวคดีเข้ากับตี กำแนวคดีเข้ากับตีในขณะตีคาวาตี ตีเอาหมายเลขบัญชีค่ะกล้องใส่แอป ยูพิกในกันเนาะค่ะก็ติ๊กเข้ากับตียูพิกเกอร์ในกันเนาะ ยูพิกเกอร์ในกันเนาะที่มีหาง เหมือนจะนาง ป้ายในขณะเนาะ ติ๊กเข้ากับตีในเนี่ยไปกำค่ะ เข้ามาหน้าในในกันเนาะเขาเฮาก็ก็ ตีเข้ากับที่ตั้งเหนือภายขวามือเนี่ยกันเนาะ ตั้งเหนือภายขวามือที่มีศูนย์ศูนย์นี่กันเนาะ ที่มีเหมือนจะหนังปืนกลางนี่กันเนาะภายขวามือเนี่ยก็เฮาก็ติ๊กเข้ากับตีในเนี่ยกันเนาะ กำนันก็มันตีออกมาเส้นเนี่ยกันเนาะตั้งบริษัทเขาได้ใจ เพิ่มเนี่ยกันเนาะเพิ่มหมายเลขบัญชีเฮาค่ะเนี่ยกันเนาะ เฮาค่ะเฮาค่ะก็ ใส่ชื่อหมายเลขบัญชีนะครับเนาะที่เฮาค่ะที่เชื่อมต่อตั้ง แอปตัวนั้นในขนาดเนาะ เฮาค่ะก็ใส่ชื่อเฮ ยอก็หมายเลขบัญชีเฮาเฮในขนาดเนาะยอก็มาแทง ชื่อธนาคารที่เฮาใจในขนาดเนาะมันจะหนังว่าเฮาค่ะ เฮาก็ใจธนาคารกสิกรเนี่ยก็ ใส่ตื้อชื่อธนาคารกสิกรไทยในขนาดเนาะก้อยก็ว่าที่ให้ให้มันเปลี่ยนภาษาอังกฤษในขนาดเนาะ ลอกลายมันก็เตรียมบ่หยับกาหือนังเก่าในกันเนาะ สังเกตว่าพี่น้องคำป่องใจก็ถามมาอะไรอยู่ในกันเนาะ ข่าวที่รัฐนี้ลอกลายใส่มันในกันเนาะ หนึ่งก็ก็ได้ใส่ ชื่อหมายเลขบัญชีเฮาคาในกันเนาะที่เฮาคาเปิดไว้นะครับ สองก็ก็ได้ใส่หมายเลขบัญชีในกันเนาะ สามก็ได้ใส่ชื่อ ธนาคารเฮาคาในกันเนาะ แล้วก็ สี่ก็ก็ได้ ใส่หมายเลขบัตรของเฮาคาในกันเนาะมันจะหนังว่า เฮาก็ใจวัดของเฮาคานั่นกันเนาะหมายเลขวัดของเฮาคานั่นในกันเนาะ ใส่นะครับพยากรก็ได้ใส่ เฮาก็ได้ส่งข้อมูลบัตรของเฮามันจะหนังว่า วัดประชาชนนั่นกันเนาะอันนั้นก็พาสปอร์ตนั่นกันนะเพราะว่าเฮาก็เป็นพี่น้องแห่งกันจึงว่า เฮาก็มีพาสปอร์ตนี่ก็เฮาก็เอา พาสปอร์ตเอกสารพาสปอร์ตเฮาคานั่นส่งปันนั่นกันเนาะก้อยก็ว่า ลอกลายเหมือน หนังเฮอ ที่เฮกังข้อมูลเฮาคา นั่นในก็คาก็เตรียมใส่นั่นกันเนาะค่ะจังไก สั่งไกรัฐนี้ลอกลายมันในกันเนาะสังสิว่าพี่น้องค่ะ อ่าอำฮู้ป่องใจ เพราะว่าที่ส่งข้อมูลมันจะหนังว่าที่ส่งบัตร เอกสาร อ่าวัดของเฮานั่นค่ะเนาะพี่น้องค่ะก็ถามมาอะไรที่เพจพวกเขาก็ไลอยู่ในกันเนาะ พี่น้องค่ะก็ตักมาดี Messenger ที่เพจพวกเขาก็ไลอยู่ในกันเนาะ ข่าวที่ด้านนี้ลอกลายมันในกันเนาะลอกลายตอนตาเดียว ถ้าที่ส่งบัตรเอกสารของเฮากันนั่นในกันเนาะยก็ เฮาก็ได้ไล่ไถ่ นาหมายเลขบัญชีเฮาคาในกันเนาะอันเขาฮ้องว่า ปลุกแป้งนั่นกันเนาะ เฮาก็ได้ส่งป้านานนั่นในกันเนาะ ปยกเขาก็ติ๊กบันทึกในกันเนาะเฮาก็ติ๊กบันทึกในกะ บันทึกในกันเนาะ เฮาก็ติ๊กกันในไหนก็ป้องบันทึกก็ มันก็ได้ขึ้นมาขึ้นหน้าในในกันเนาะที่ขึ้นมาขึ้นหน้าในแล้วก็กันก็ได้มี มันจะนางว่าเงินเอาเมื่อในรายการหือในขณะเนาะ เมื่อป่นมารายการหืออย่างที่นี่กันเนาะ ยาวก็มันติลาดลงว่า จ่ายเย้า ยาวก็มันติลาดนี้ว่า ตั้งหมดรายตั้งหมดกาหือในกันเนาะยาวก็ เขาก็จ่ายเขาจ่ายเย้ากาหือในกันเนาะมันจึงเขาจ่ายปะเนาะกันนะ ยาวก็นั้นก็ มาแดงตีไปรายจ่ายในกันเนาะมันจึงว่า เขาคาไล่ไล่ไล่เข้ามากันอะไรเงินเข้ามาอีกกันก็ ภายในสิบสี่วันนั้นเพราะว่าลูกค้าเขายกเลิก อ่ามันจะนำมาสินค้าที่เขาซื้อกันขนาดเนาะ เขาก็ได้ ส่งมาปันใน ที่บัญชีของนา นาแอปของเขาคาในในกันเนาะ เจ้าก็กำลังนำเพราะว่า ทุกวันพุธในกันเนาะ เขาก็ได้โอนเงินปันเฮาคาในกันเนาะ อันนี้ก็ได้เป็นล็อกไลน์ เพิ่มนะเนาะล็อกไลน์เอาหมายเลขบัญชีเฮาคาเชื่อมต่อตั้ง แอป ยูพิคในกันเนาะ เอาค่ะเป็นหนึ่งปองคาอะไรเลเพียนกาตัว ล็อกไลน์เอาบัญชีหมายเลขบัญชีเอาคามากองใส่ตีแอปยูพิคในกันเนาะเพราะว่าเอาขาเอาของกาขายอันนั้นก็เพราะว่าเอาคาซื้อของมาใจในก็เพราะว่าก็เพราะว่าเอาคาตีมีรายไหลนึงขนาดเนาะ อันนี้แต่ก็เพราะว่าเอาคาสมัครเปลี่ยน ในหมวด วี ไอ พี ในตอน วี ไอ พี ก่อนในกันเนาะเพราะว่าสมัครยาวในก็เขาก็เอาของกาขายอะไรนึงขนาดเนาะ ยาวก็นั้นก็เพราะว่าเขาซื้อของมาใจก็เขาก็ได้ไหลขึ้นนึน ตีตั้งบริษัทเขาได้โอนมาปันตี หมายเลขบัญชีเขาคานึงขนาดเนาะเพราะว่าคามีเขาคำส่งหมายเลขบัญชีก็เปิ้นก่อมจังโอนปันนึงขนาดเนาะก็เปิ้นจะไหนเขาคาได้เอาหมายเลขบัญชีเขาคากะกล้องใส่ตีแอปยูพิคในขนาดเนาะ เอาค่ะพี่น้องค่ะก็อย่าไปลืม ค่ะเนาะดาวน์โหลดมาใจกันนะครับพี่สมาเอาคามใครสมัครเปลี่ยน วี ไอ พี เนี่ยก็เอาค่ะใครดาวน์โหลดมาใจหลายๆ เพราะว่าเขาซื้อของหลายๆเนี่ยก็ดาวน์โหลดไอ้มาไว้ยาก็กันก็ เพราะว่าเขาซื้อของก็การซื้อของจึงก็ไล่ในกันเนาะ มันก็ได้เหมือนแอปต่างอันอยู่ในกันเนาะเอาค่ะในก็ได้เปลี่ยนข้อมูล ล็อกไลน์เอาหมายเลขบัญชีค่ะกล้องใส่แอปยูพิคในกันเนาะเพราะว่าเขามีรายไล่หนังเออ ทางบริษัทเขาได้จ้างโอนเงินบันเอาขาขึ้นในขณะเนาะ ตอนดาวันมันได้ก็ยินดียินชมพี่น้องค่ะกูก็ในกันเนาะ หมายทรงค่ะ